ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ณ ตำหนักจักรพรรดิ
นายท่านกลับมาแล้ว นายท่าน หลงหนี่
ข้าทราบเรื่องแล้ว มีคนตายจากการป้องกันเมืองหรือไม่
ไม่เจ้าค่ะ ราชามังกรนำตัวแค่หลงหนี่ไปเจ้าค่ะ
แล้วราชามังกรทะเลจีนใต้แข็งแกร่งขนาดไหนกัน มีคนตั้งมากมาย แต่ไม่สามารถหยุดเขาได้เลยเหรอ
ขั้นบำเพ็ญของราชาทะเลจีนใต้ อยู่ขั้นสูงสุดของเทพเจ้าเซียนทองคำ พวกเราทั้งหมดรวมพลังกัน แต่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาได้เลย ใช่แล้วขอรับ ความสามารถด้านความเร็วของเขาแข็งแกร่งมาก เขาเร็วกว่าที่ข้าจะใช้เจตจำนงวายุซะอีก และความแข็งแกร่งทางกายภาพก็แข็งแกร่งกว่าราชาปีศาจวัวกระทิงอีกขอรับ
ราชามังกรทะเลจีนใต้จะต้องตรวจสอบผู้ใต้บังคับบัญชาของข้ามาก่อนอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจจับของราชาหวงเฟิง เขาค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยม
ฝ่าบาทโปรดอย่าหุนหันพลันแล่นขอรับ นางสนมหลงหนี่เป็นธิดาของราชามังกรทะเลจีนใต้ ดังนั้นเขาคงไม่ทำร้ายนางหรอกขอรับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องจัดการกับราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์และกองกำลังต่างๆในดินแดนทางตอนใต้ก่อนขอรับ
ข้ารู้ ตอนนี้ข้าต้องจัดเตรียมการเดินทางไปศาลาแห่งโชคชะตาซะก่อน แล้วเราค่อยไปช่วยหลงหนีกัน ข้าจะแนะนำให้พวกเจ้ารู้จัก นางชื่อฉางเอ๋อ นางเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ คืนนี้พวกเรามาจัดงานเลี้ยงต้อนรับฉางเอ๋อกันเถอะ
ไม่ต้องหรอกเจ้าค่ะ ข้าแค่ขอห้องพัก แล้วพวกท่านก็ไปทำธุระของพวกท่านกันเถิดเจ้าค่ะ
ตกลงถ้างั้นเจ้าช่วยพาฉางเอ๋อเข้าไปพักผ่อนที
เพคะ
วันต่อมา
ฝ่าบาท ฝ่าบาทโปรดทรงเมตตาด้วย
ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้อัญเชิญเทพและปีศาจยมบาลหัววัวและหน้าม้ายมบาลหัววัวและหน้าม้าจากนิทานพื้นบ้าน เผ่าภูตผีและเทพ ขั้นบำเพ็ญ ระดับหนึ่งขั้นเซียนสวรรค์ ทักษะบำเพ็ญ เกลี้ยกล่อมวิญญาณ วิชาเทวะ เข้าฝันและดึงวิญญาณ ทักษะหลบหนีหยินหยาง ค่าความภักดี เก้าสิบเจ็ด เต็ม หนึ่งร้อย นี่พวกเจ้าช่วยเปลี่ยนวิธีการเผยตัวของพวกเจ้าได้ไหมเนี่ย ข้าตกใจหมดเลย
เฮ้ได้เลยขอรับ
แฮมแฮมข้าดีใจนะที่พวกเจ้ามาเป็นสมุนของข้า จากนี้ไปเราจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปด้วยกัน ไหนๆแล้วข้าก็อยากจะให้พวกเจ้าช่วยอะไรข้าหน่อย
พวกเราพร้อมจะลุยน้ำลุยไฟเพื่อฝ่าบาทเลยขอรับ
หลายชั่วโมงต่อมา จากนี้ไปข้าจะให้พวกเจ้าและยมทูตขาวดำดูแลยมโลก
พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเลยขอรับ แต่ว่าด้วยการมีอยู่ของจักรพรรดิหยิน ข้าเกรงว่า
ไม่ต้องกังวลไปหรอก ตอนนี้เจ้าอยู่ระดับสูงสุดแล้ว และข้าจะส่งคนที่แข็งแกร่งมาช่วยเหลือพวกเจ้าในอนาคต
ขอรับ
ตอนนี้ยังเหลือดันเจี้ยนเทพและปีศาจครั้งนี้ข้าจะส่งไท่บัตจินซิงไป หวังว่าเขาคงไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ ในขณะเดียวกัน เหตุการณ์ที่เทพธิดาหูหยูได้สิ้นใจนั้น ก็หนาหูขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเธอนั้นเป็นถึงผู้นำนิกายของเป่ยเสี่ยวเฟิง และเป็นเทพธิดาของใครหลายๆคน การตายของเธอนั้นทำให้ใครหลายๆคนเสียใจเป็นอย่างมาก และผู้คนเหล่านั้นต่างก็ออกมาประณามฉินจุน ผู้นำของนิกายปีศาจทั้งเก้าของพันธมิตรห้าวลี่ ประกาศว่าเขาจะสังหารจักรพรรดิฉินจุนให้จงได้ ณ ห้องโถงของฉินจุน พันธมิตรห้าวลี่ต้องการสังหารข้างั้นเหรอ ส่งใครสักคนไปที่ศาลาแห่งโชคชะตาเพื่อซื้อแผนที่ของพันธมิตรห้าวลี่ แล้วใครจะไปที่ห้าวลี่ล่ะ
ข้าไปเองขอรับ ข้าไปเอง ฝ่าบาทให้ข้าไปเถอะขอรับ
งั้นพวกเจ้าก็ไปทั้งสองคนนั่นแหละ และกลับมาเร็วๆด้วยล่ะ สองหัวก็ดีกว่าหัวเดียวล่ะนะ
ขอรับ
เนื่องด้วยจางเจียวนำคนกลับมาเป็นจำนวนมาก ขอแนะนำให้โฮสต์ออกไปข้างนอกเมือง ตามที่คาดไว้ จางเจียวที่มีความสามารถปลุกปั่นจิตใจของผู้คนได้ เขาไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆ นาจาตามข้ามา ส่วนคนอื่นก็หารือกันต่อเลย
ขอรับ
ณ นอกเมือง โอ้พระเจ้า จางเจียวได้คนมากี่คนเนี่ย หืม เดี๋ยวนะ นี่อาจจะเป็นกบฏโพกผ้าเหลืองที่โด่งดังในประวัติศาสตร์ใช่ไหม
คารวะฝ่าบาท
ขอบใจสำหรับความพยายามของเจ้านะ คนพวกนี้คือกบฏโพกผ้าเหลืองสินะ
ท่านทราบได้อย่างไรขอรับ
ข้าเป็นคนส่งเจ้าไปในดันเจี้ยนนั่นเอง ทำไมข้าจะไม่รู้ล่ะ
ทำไมยังยืนอยู่ตรงนั้นอีก ทำไมไม่มาแสดงความเคารพกับฝ่าบาทล่ะ คารวะฝ่าบาท ขอพระองค์ทรงพระเจริญ อายุยืนหมื่นหมื่นปี
ทุกคนลุกขึ้นเถิด พวกเจ้าทั้งหมดมีกี่คน
ทั้งหมดก็ เก้าแสนแปดหมื่น นายขอรับ
ไม่เลว เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าคงจะเหนื่อยจากงานครั้งนี้ เจ้าเข้าไปพักข้างในก่อนเถอะ สามวันให้หลัง ข่าวที่ว่ากองกำลังหลักของพันธมิตรห้าวลี่ถูกจับกุมโดยหวงเฟิง และหลี่หยวนป้าได้แพร่กระจายไปทั่วดินแดนทางตอนใต้ และในขณะเดียวกัน ปีศาจอีกแปดตนที่เหลือ ก็แบ่งอาณาเขตของดินแดนพันธมิตรห้าวลี่ออกเป็นแปดส่วน ไม่กี่วันต่อมาไท่ไปจินซิงจะกลับมาเร็วๆนี้ ในที่สุดก็กลับมาแล้ว
คารวะฝ่าบาท
คนพวกนี้เป็นใครกัน
ฝ่าบาทพวกเขาคือ ทิกวยลี้ จงหลีเฉียน เจียงกัวเล้า หลันไฉเหอ เหอเซียนกู่ ลื่อตงปิน หันเซียงจื่อ และชาวก๊กกู พวกเขาคือแปดเซียน ซึ่งพวกเขายินดีจะติดตามข้า ไท่ไปนี่น่ะหรอจักรพรรดิที่ท่านสวามิภักดิ์ด้วย
พอแล้วนะจา แล้วพวกเจ้าคิดว่าไงล่ะ
แรงกดดันที่ท่วมท้นเช่นนี้ เขาน่าจะอยู่เหนือขั้นเซียนทองคำ
ไท่ไปแปดเซียนเหล่านี้จะให้อยู่กับเจ้าไปก่อนละกัน
ขอรับฝ่าบาท ฝ่าบาทนี่คือสิ่งที่ข้าได้มาจากโลกของข้า ในนี้มียาครอบจักรวาลและสมบัติฟ้าดินนับไม่ถ้วนขอรับ
งั้นข้าจะขอรับไว้ด้วยความยินดีละนะ
ขอรับ ฝ่าบาทมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นแล้วขอรับ อยู่ดีๆก็เกิดแผ่นดินแยกตรงประตูของอาณาจักร คนมากกว่าหนึ่งแสนคนได้ตกลงไปในนั้นขอรับ ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยขอรับ